อมเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องสกินแคร์มากๆ
ค่ะ
และผิวหอมเป็นผิวที่ sensitive มีปัญหามาทุกยุคทุกสมัย มีหลายปัญหามาก แล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดหอมใช้ได้ คนอื่นก็ใช้ได้
ทุกคนก็ใช้ได้อืม
เพราะรู้สึกว่าหน้าเราหนักตัวนี้เป็นตัวออร่าบลู ซึ่งก่อนที่หอมจะใช้อะไรหอมจะศึกษาก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้เป็น Double C Double C คือเป็นวิตามินซีที่ผสมกับ hyaluronic acid
อืม
ช่วงหลังๆ เราจะได้ยินคำว่าไฮยาเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะไฮยามันเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนหอมบอกเลยหน้าดีไม่ดีเด็กไม่เด็กอยู่ที่คอล
อืม
ที่คอลลาเจน
ลาเจน
ครับ
อืม
จริงๆ
ถ้ามีตังไปลงเครื่องค่ะ เกือบแสนถ้าจ่ายไหว
ค่ะ
อืม
ถ้าอายุเยอะไปลงเครื่องเลย คอลลาเจนต้องมีแต่อายุอายุมาก
เพราะมันจะกระตุ้นให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม
อืม
ขึ้นคอลลาเจนมันหายไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ใช้ครีมค่ะ หรือเซรั่ม มอยเจอไรเซอร์คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ เซรั่มให้ให้นึกภาพเหมือนกินข้าวกะเพราอะข้าวกะเพราคือสิ่งที่เราอาจจะต้องกิน
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เซรั่มคือไข่ดาวค่ะ เพิ่มโปรตีนเข้าไปเพิ่มคุณ
อืม ค่ะ
อืม
ประโยชน์เข้าไป ฉะนั้นใครก็ตามถ้าคุณมีอำนาจในการจ่าย อย่าเสียดายในการดูแลผิวพรรณเพราะมันจะส่งผลตอนที่คุณอายุมากขึ้นอันนี้เรื่องจริง
อืม
อืม
ค่ะ
ใช้ไปเถอะน้ำตบเซรั่ม emulsion เขามีอะไรใช้ไปเลย ถ้าจ่ายไหวนะคะ
อืม
ตัวนี้นะคะตัว hyaluronic เนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นกับขวดนี้ คือถ้าเราฟังเอาวิตามินซีช่วยเรื่องผิวใสเราก็รู้อยู่แล้ว hyaluronic ก็ช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนก็รู้กันอยู่แล้ว
ผิวขาว
แต่นวัตกรรมใหม่ในขวดนี้ที่หอมชอบ คือเขาใช้นวัตกรรมเอ่อ encapsulation
อืม
encapsulation มันจะเหมือนแบบทำไมเรากินยาแล้วมันต้องมีแคปซูลอะ
อืม
อืม
เพราะถ้าเรากินยาผงลงไปเลยอะมันจะละลายถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
แคปซูลตัวนี้มันจะทำให้เป็นเกราะป้องกันลงไปยังกระเพาะคุณแล้วค่อยแตกตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้นวัตกรรมเนี้ยมันลงมาในครีมแล้ว
อืม
อืม
ปกติทาวิตามินซีมันจะลอยอยู่บนหน้าผิวเลยค่ะ แล้วมันก็จะระเหยไป มันไม่ลงใต้ชั้นผิว
อืม
อืม
แต่ณวันนี้พอมันมีแคปซูลตัวนี้ encapsulation ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้เอ่อเดี๋ยวนี้โมเลกุลน่ะมันเล็กแล้วนะมันลงไปใต้ชั้นผิวแล้วมันค่อยแตก
อืม
อืม
ค่อยแตกในผิว
จากนั้นผิวมันจะดีตั้งแต่ชั้นในมีผลยังไงบ้าง ลดเมลานีนค่ะ
ค่ะ
ถ้า
ก็คือเม็ด
เม็ด
คุณอยากผิว
สี
สีเม็ดสีใช่ไหม
ใสเม็ดสี เม็ดสีตัวนี้เป็นตัวการของฝ้ากระต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเราลดตรงนี้ได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่หน้า bright หรือกระจ่างใส
อ
อืม
ตัวนี้และที่สำคัญหอมชอบของที่สินค้าราคามันจับต้องได้
ืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวที่นี่ที่แรก
ครับ
ค่ะ
สำหรับแฉโดยเฉพาะเลย
ผม
ปกติขวดหนึ่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทมันเป็นราคาปกติ
อืม
normal เลยของเซรั่ม ซึ่งบางตัวอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่วันนี้โปรโมชั่นค่ะ ห้า ขวดราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท พิเศษเปิดตัวที่นี่ที่แรกเอาไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
บ้าขวดละไม่ถึงสองร้อย
โห
ขวดละไม่ถึง
มันลด
ได้ห้า
สองร้อย
ไปเจ็ดสิบ
ขวดเก้า
เอาง่ายๆ
เปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
เธอตัวเนี้ย
ยากมาก
เออราคาดี
ตัวฉันเองอ่ะได้มีโอกาสเนื่องจากฉันรู้จักเพราะจริงๆแล้วเจ้าของคือของเป็นการร่วมมือกันระหว่างไฮราบูกับออรามี
อ๋
อ๋ออ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเอาคุณภาพที่ดีที่สุดเนี่ยมาอย่างตัวที่วิตามินซีเนี่ย
ค่ะ
เรานึกออกไหมฮะถ้าสมมติเราเห็นเอออย่างออร่าเออของไฮละของของของออร่ามีเงี้ย
อ๋อมี
มันจะเด่นเรื่องวิตามินซีเอามาใส่กับแป้ง
อ่า
ไอตัวเนี้ยมันวิตามินซีที่มีอย่างที่หอมบอกคือ
อืม
มันจะไปแตกตัวในในในผิวเพราะ
อ่า
ใต้ชั้นผิว
ไป
ใต้ชั้นผิวเพราะ
ของเรา
ไปรักษาให้ถูกจุดเลย
ฉะนั้น ไอตัวเนี้ยทำไมยิ่งแก่เรายิ่งดำ
อืม
ทำไมยิ่งแก่อายุมันยิ่งเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ทำไมเราเริ่มมีฝ้ามีกระมีอะไรเขาบอกไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปตอบปัญหาที่ถูกสุด
เออ ค่ะ
ถูกจุดแล้วก็ไป
ไปแก้ให้ถูกจุดอ่ะ
ถูกแล้วมันก็จะไปกระตุ้นคอลลาเจนได้จริงๆ
อืมอืม
ตัวนี้ผลจากการที่เขาทำครีมตัวนี้ขึ้นมานะ
อืม
คือเหมาะสำหรับคนที่แต่คนอายุสามสิบขึ้นไปแน่นอนเลย
ค่ะ
คุณลองใช้ดูเพราะไอ้ห้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย
มันคุ้มเหลือเกิน
ขอบอกว่าไงรู้ไหม
ซื้อไปเถอะ
อยากให้
แล้วก็หำจะบอกว่าโรงงานเขาเนี่ยโรงงานแม่คือเป็นของประเทศญี่ปุ่น
ใช่
อืม
อืม
ความเอเชียถูกกับผิวคน
ค่ะ
คนไทย
ไทย
ใช่
ด้วยอืม
มากๆนะคะ
อืม
ซึ่งต้องใช้คำว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแตกต่างจากเซรั่มตัวอื่นคือมันเป็นวิตามินซีเซรั่มนะ
ค่ะ
ค่ะ
วิตามินซีมันช่วยเรื่องอะไรผิวใส
ผิวขาวใส
ผิวใสกระจ่างใส
มันลดฝ้าลดกระมันทำให้ฝ้ากระเนี่ยจางลงได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
ลดจุดด่างดำยิ่งแก่ทำไมมันมีรุดจุดจุดด่างดำมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
อืม
ค่ะ
ความที่เรายิ่งแก่เนี่ยคือขอให้มันมีน้ำไม่แห้ง
อืม
ส่วนใหญ่อะหน้าเราอะมันจะไม่อุ้มน้ำ
อืม ถูก
อืม
ใช่
ด้วยระยะการเวลาของมันโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะ
อืม
เขาเลยต้องพยายามไปเติมเนี่ย hydrate หน้าอะไรต่างๆ
อืม
มากมายแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไปกระตุ้นคอลลาเจนด้วย
แล้วคุณดูนะฮะ คุณดูนี่คุณดูนี่เวลาที่ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยดูนะ
โอ้ครีมเขาเข้มข้น
อืม
นี่นะ
มากเลยนะเนี่ย
เออเซรั่มเข้มข้นเนาะ
นี่มันทั้งหมดเป็นวิตามินซีคุณดูนะ
เออ
ค่ะ
ฮะ
เออ
เนี่ยอ่ะไม่ต้องแบบอะไรเนี่ย
เออ
มีความ
เนี่ยอ่ะ
แล้วอย่าลืมไปเทค
ฉ่ำ
มันจะฉ่ำวาวไปเลย
เทคโนโลยีของเขา encapsulation เนี่ยที่มันจะซึมเข้าไปถึงจุดที่ต้อง
เออ ถูก
แล้วก็ไป
แก้ไขอ่ะแก้ให้ถูกจุดเลย
แตกที่ใต้ชั้นผิว
ฮะ
ๆหอมจะบอกว่าเวลาซื้อของให้ซื้อวันที่เขาเปิดตัวค่ะ นั่นเป็นราคาถูกที่สุดแล้ว
อืม
คุณจะไม่ได้ราคานี้แล้ว
อืม
อืม
ซื้อเลยราคานี้ห้าขวดยังไงก็ได้ใช้ค่ะ
ยังไงก็คุ้ม
ข้างหน้าน่ะสามขวดพันพูดเลยก็ได้นึกออกปะฮะ
ใช่
ข้างหน้าก็ต้องไปแต่เฉพาะวันนี้อยากให้คุณได้มีโอกาสลองว่ามันดีจริงไหม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วห้าขวดที่คุณได้ระยะยาวอยู่แล้วอีกหน่อยเต็มที่คือสามขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอยู่แล้ว
อืม
อืม
วันนี้เฉพาะวันนี้เปิดตัวเนี่ยขวดละไม่ถึงสองร้อยบาท
ค่ะ
ห้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้า add ไลน์นะฮะ
เด็กๆก็ใช้ได้นะ ใช้แล้วก็พอวันหนึ่งที่แบบเราอายุเยอะขึ้นคุณจะเห็นผลลัพธ์เลยสิ่งที่คุณทำตั้งแต่วันนี้มันจะส่งผลลัพธ์ในอนาคตแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
โอเค
ค่ะ